ครับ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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง likechannel R15 นะครับผมอ่าวันนี้บรรยากาศรู้สึกร้อนๆนะครับเราก็จะออกมาขี่รถเล่นนะครับ อันนี้ประมาณเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ ติดอย่างเดียวครับ ระวังด้วยนะครับ อันนี้เราก็อยู่เส้นเลียบมอเตอร์เวย์นะครับผม ชลบุรี น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณสามขีด ไม่รถเขาวิ่งช้ากันนะ <laughs> เขาวิ่งช้าหรือเรามาไวเกิน อะไรเนี่ย อ๋อเขาทำถนน ทางแบบนี้ต้องระวังนะท่านผู้ชม อ่าทุกคน ทางแบบนี้เราอย่าเพิ่งแทรกขึ้นไปนะครับทางมันเป็นสองชั้นนะครับ โอ้โห บรรยากาศร้อนๆนะตอนนี้ โคตรมันเลยครับ ไปขี่รถเล่นมันต้องขี่ทางแบบนี้ท่านผู้ชม ไปขี่ในซอยขี่ใน เมืองรถติดๆมันไม่มันครับมันต้องแบบนี้แหละ
Oh no!
เราจะไปไปเติมปั๊มเชลนะครับไปเติมปั๊มนี้ครับ เชล ปั๊มเชลครับพร้อม โอ้โห เก้าห้าพี่ เดี๋ยวดูตังค์กันพี่หกสิบหกสิบครับ เมื่อกี้เห็น แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ วิ่งผ่านไปครับ โคตรหล่อ ไม่รู้จะรวยเขาตอนไหน <laughs> ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม โอ้ มาแต่ไหนนะ ถ้าส่วนมากผมก็จะมาทำคลิป ขับรถแบบนี้แหละครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไร <laughs> โอเคครับทุกคน อ่า เมื่อกี้เช็คกล้องนิดหน่อยครับ กลัวกล้องไม่บันทึกนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางต่อครับผม บรรยากาศโคตรดีเลยครับ เดี๋ยวหาที่กลับรถก่อน เฮ้ย เขาเติมน้ำมันให้เราแต่ทำไมน้ำมันไม่ขึ้นวะ
Oh no!
อ๋อ น้ำมันขึ้นแล้ว ไปแล้วครับ ซัดอย่างเดียวครับ ไปอย่างเดียวครับ โอเคครับผม ซัดเกียร์ห้ามาครับพอเข้าเกียร์หกแล้ว รอบตกเลยครับ <laughs> หาที่ถ่ายรีวิวรถยังไม่ได้แล้วครับช่วงนี้ ไม่รู้จะไปหาขี่ช้าก่อนนะครับเพราะว่า ผมกำลัง ดูอะไรนิดหน่อยครับ หาดูสาวข้างถนนก่อน <laughs> เฮ้ยนี่มันรถอะไรวะท่านผู้ชม เฮ้ยนี่มันรถการเกษตรอะไรเนี่ย โคตรเท่ รถไถรถไถท่านผู้ชม เฮ้ยมีร้านอาหารด้วยทุกคนโคตรจำ <laughs> มีร้านอาหารด้วยปั๊มน้ำมันเมื่อกี้เคยแวะบ่อยนะแต่ว่าไม่ได้เคยแวะ กินอาหารเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวจะชวนแฟนมาแวะเล่นอยู่ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยตื่นสายด้วย เอาไปแบบชิวๆครับ โอเคครับท่านผู้ชมทุกคน ก็ จะถึงบ้านผมแล้วนะครับก็ต้องขอจบคลิปลงไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่อยู่ ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะคิดคอนเทนต์นะครับว่าจะไปที่ไหนดีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม